สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ วันนี้พอดีเนี่ยมันแรงวันอาทิตย์นะครับ ที่ไป เก็บเห็ดมาเมื่อเช้าแล้วพี่น้อง ก็สิมาเห็ด ลงเชื้อเห็ด ใส่ต้นยางเฮานะครับ ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็ เฮ็ดได้อยู่แล้วพี่น้องนี่แหละเช้าไปเก็บมา นี่ครับ เก็บมาเห็ด ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ บ่หลายแล้วครับ เน่าหมดแล้ว <laughs> นี่ครับพวกเสื้อเห็ดตัวนี้แหละ ที่ว่าได้มาเมื่อเช้าแล้ว นี่ ครับเสื้อเห็ด ขึ้นมาก็เอาเห็ดเน่าๆหมดแล้วพี่น้องเน่าๆยังก็ได้ครับ แต่มัน เน่าจนเปื่อยแล้วครับ <laughs> เน่าจนเปื่อยนี่พอดี ติดนี่เลย เห็ดกันเห็ดจังสีนะครับ จังสีก็ใส่ได้นะครับ เห็ดเทา นี่ก็เห็ดเทานะครับนี่โอ้เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยลงหลายแล้ว ปริมาณเห็ดนะครับส่วนมากกันนั่นนี่ดีกับวัง เห็ดโลนึงกับน้ำ200 ลิตรก็ได้นะครับ เห็ดโลนึงกับน้ำ200 ลิตรก็ได้ ปริมาณที่ได้ปริมาณหลายนะครับ แต่นี่ผมเรียนมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ อุปกรณ์เรามีนี่นะครับ ถังน้ำครับ ถังใส่น้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำนี่เราพยายามเอา น้ำที่เป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติพวกดินมีน้ำข้อลงข้อลีนเนี่ยก็ใส่ได้ครับผมแต่ว่า ในห้องพักน้ำไว้จัก 2-3 มื้อนะครับเพราะให้ข้อลีนออกนะครับ ให้ระเหยจักหน่อยนะครับ ขันดีเราก็เอาน้ำ นองน้ำน้องน้ำสาเลยครับ พยายามบ่มีสารเคมีเพราะว่ามัน เห็ดต้นหมากของพวกนี้ถือสารเคมีมันสิ มักตายเสื้อสปอร์มันสิตายนะครับ พวกเสื้อสปอร์มันสิตายไว้นะครับพวกนี้ เห็นบางคลิป เพิ่น เอาไปหมักไปหยังเพิ่นก็สูตรของเพิ่นเนาะ อันนี้บ่ได้ก็บ่ได้ว่ากันสูตรของเพิ่นแต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ยันสปอร์มันตายวาง24 วาง24 ชั่วโมงมันก็ น่าสิตายนะครับ ผมคิดว่านะครับ ของเสือเห็ด แต่ว่าคันเวลาเห็นได้ลงหอดดินรอดหยังเราก็ มันก็น่าสิ คือกอหากกอหยังแล้วมันก็น่าเกิดได้นะครับ ของเสือเห็ดนะครับ ตอนนี้มันผมเห็นเห็ดผมย่างนะครับ น้ำผมก็เลยประมาณน้ำประมาณค่อนๆถังเลยพี่น้องบ่หลาย เป็นของถังครับ ถอนถังจักหน่อย นะครับ เอาครับมาเฮ็ดกันเลยครับมาสิทำ <laughs> เฮาก็ เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านเฮาเลยครับ นี่ซุมมีเห็ดมีหยังอยู่แล้วเฮาก็ ขยำครับ ยำให้มันเปียๆบีๆออกแล้วครับ อันป่นๆเลยครับ ให้มันป่นที่สุดน่ะคันผู้ใดมี เครื่องปั้นเครื่องหยังก็บีกันครับ ปั้นแห้งละเอียดแห้งสปอนแห้งสิแตกไว้นะครับ สิละเอียดแต่นี่บ่มีครับอยู่ทง เอาแบบง่ายๆเอาเลยบีเอาเลยครับ บีแล้วก็เอา ลงใส่ถังน้ำเลยครับ ใส่ถังน้ำเลยครับ บีละเอียดเล็กน้อยแล้วครับ บีละเอียดละเอียดจังน้อยครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่หม่องทงหน้าแล้วครับ ตรงหน้า เห็ดใส่ไปแล้วพี่น้อง ยำเขาแล้วครับ บีป่นนะครับ และนั่นที่สุดเลยเนาะ เห็ดที่มันเกิดน้ำ ต้นย่างต้นหยังแล้วครับเอามาใส่ครับมันจังสิเกิดไฟนะครับ ผมไป ซื้อตลาดมันก็มีแล้วครับผมแต่มันได้เสียเงินนะครับเราจึงบ่ได้ ช่วงนี้เราก็หาไปเก็บมาจังซี่จังผมเก็บมาเมื่อเช้านี่ ก็ได้มาเฮ็ดยามแลงจังซี่แหละครับ ส่วนมากพยายามก็เฮ็ดยามแลงแหละครับผมเพราะว่า หยังตีกันเฮาเฮ็ดยามมื้อเช้าหาแดดมันออกย้านเชื้อมันจะตายนะครับ คันเฮ็ดยามแลงปึ๊บแม่นบ่เฮามาราด ยามมาแลงๆจังซี่ มันสิอุณหภูมิมันสิบ่ร้อนหลายนะครับ เชื้อเห็ดมันสิอยู่โดนนะครับ เพราะมันจะไปก่ออันนั้นก่อพวกรากพวกหยังของ ต้นยางต้นไม้ที่เราเอาใส่ไว้นะครับ มันก็สิ ลดกันนั้นบ่ให้มันตายไวนะครับ เชื้อเห็ดไว้ ทำไปเลยเนาะ มีส่ำใดส่ำนั้นแหละครับแต่ว่าน้ำปริมาณจริงๆแล้วน้ำมันใส่หลายได้อยู่ครับผม แต่ว่า คุณก้อนนี่ผมก็เฮ็ดไปแล้วล่ะผมก็ใส่ไปแล้วล่ะตอนนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจังซี่นะครับ ปริมาณมันขนจะได้ ขนกันเลย หมุนไปนำกันเลยครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ หาแนวคนจักหน่อยครับบ่หาไม้คนก็เอามือเฮานี่แหละคนเอาเลยครับ คนเลยครับ คนจนว่ามัน ให้มันตื่นตัวหน่อยเอาว่าง่ายคือ ให้เชื้อเห็ดมันตื่นเลยครับ คือคนละ เท่ากับ มันนอนหลายเท่ากับปลุกมันจักหน่อย <laughs> ปลุกมาให้มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับนี่ครับ เอาคนเลยครับเอามือเท่านี้แหละคนง่ายๆนะครับ คนไปครับ บาง นาที2 นาที3 นาทีก็ว่ากันไปครับ คนให้มันตื่นนะครับ คนไปคนมา ครับ นี่เทคนิคบ้านเฮาเด้อครับ ผู้ใดสิไป เฮ็ดไปหยังก็บ่ได้ สงวนลิขสิทธิ์เด้อครับผมเฮ็ดโลดครับบ่เป็นหยัง บ้านเฮา เฮ็ดแบบง่ายๆครับ แต่พวก เห็ดปวกมันต้องเวลาใส่โพนปวกนะครับมันพวกเห็ดปวก เห็ดหยังนะครับที่ว่ามันเกิดน้ำโพนน้ำปวกนะครับ เพราะนั้นมันต้องใส่ พวกน้ำลายของปวกนะครับเห็ดปวกนะครับ พวกน้ำลายของปวกให้มัน แพร่ขยาย ของสปอร์เห็ดได้นะครับของเห็ดปวกนะครับแต่ส่วนนี้เห็ดย่าง ตัวนี้เป็นเห็ดย่างมันก็ต้อง น้ำมอง ดอกมันแล้วครับผมมองสปอร์อยู่ใต้ดอกมันนะครับ นะครับ คนเข้าไปครับ คนเข้าไปพี่น้อง คนไปครับใส่มือคนเข้าไปเลยครับ จังไร นี่วิธีลาดนะครับนี่คือต้น ยางนะครับถ่ายเบิ่งครับ ประมาณปีกว่าๆแล้วครับต้นยางต้นนี้ สูงก็สิประมาณ เมตรกว่าแล้วครับเมตร40เมตร50แล้วครับบางต้นก็ ใหญ่แล้วก็มีนะครับ อันนี้ต้นอยู่หลังบ้านนะครับ ปลูกแกมกับซักไปแล้วครับ ปลูกแกมกับซักไป รอข้างน้อง แต่เห็นตามทฤษฎีเพิ่นว่านี่ ต้นไม้นี่ปลูกหลายๆอย่างเด้อพี่น้องมันจังใหญ่ไวนะครับ แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีครับ ตะกี้มีแต่ต้นสักนะครับต้นสักก็บ่ค่อยอยากใหญ่ปานใด แต่วันนี้มีต้นยางต้นหยังมา ต้นยางต้นหยังมาปลูกใกล้ๆกันตีๆกันนะเป็นทรงใหญ่นะครับ ต้นสักนะครับแต่ต้นสักนี่ลงก่อนอยู่ครับ บ่ค่อยงามปานใดเพราะมันไกลน้ำนะครับ เอาครับมาเว้าเรื่องเห็ดเนาะก่อน ต้นเห็ดนะครับ วิธีการใส่นะครับ ใส่หอก ปวดอยู่ข้างๆนี่ออกนะครับ แล้วเราก็ขุดจักหน่อย ขุดจักหน่อยนะครับขันมีพวกปุ๋ยพวกหยังมาปุ๋ยนี่ คือเอาปุ๋ยขี้งัวเฮาแหละครับ เพื่อใส่ขี้งัวพอหยังตี ใส่เพื่อให้หาก เวลาหากกันมา ออกมาเนาะ ออกมามันสิมาพอกับเชื้อเห็ดเฮานะครับ พวกรากฝอยมันนะครับมันสิมาพอกับเชื้อเห็ดเฮาพอดีนะครับก็ดีเพราะว่ารอให้หาก ไอ้มันออกมาหาเชื้อไว้นะครับ อันนี้แล้วเราก็ถมเลยครับ ถมไว้นะครับ ถมไว้เลยครับ แต่ก็หาหยังมาปกไว้เลย เพื่อบ่ให้อากาศมันร้อนไว้นะครับหายามเว้นนะครับ จังมันจังสิบ่ตายครับ ให้เชื้อมันได้เดินไว้นะครับเอาไปครับเฮ็ดไปเลยครับ ต้นสองต้นสามต้นก็ว่ากันไปครับเคลียร์กันไปแล้วครับโอ้ยยังพี่น้อง นี่รอบที่แล้วนะครับ นี่รอบที่แล้วผมเห็นไปนี่เชื้อมันเดินอยู่เลยครับนี่ เห็นบ่เห็นล่าขาวๆบ่ครับพี่น้อง นี่ล่าขาวๆนี่ นี่โอ้ อันนี้รอบที่แล้วนะครับผมเห็นไว้นะครับ นี่เดินแล้วครับเสือเดินแล้วครับ เสือกำลังเดินนะครับ นี่ เฮ็ดไว้บ้าง สี่2 อาทิตย์แล้วครับ ต้อง2 อาทิตย์ ก่อนที่เทออกข้นๆหน่อยเพราะให้มัน เสือมันตื่นนะครับก็เทลงไปอีกนะครับ เติมไปเรื่อยครับเติมไปแบบบ่มีกำหนดครับผม พูดละอีกบ้าง ปี2 ปีก็สิได้นั่นอยู่ที่พี่น้อง2 ปีก็สิบ่ได้เก็บอยู่ที่เห็ด <laughs> บ่ได้เห็ดบ่ได้เก็บกันมันอยู่นี่ละ บ่ตายหรอก นะครับ เติมไปเรื่อยครับ นี่เอากหาแนวโป๊กไว้บัด ดินโป๊กไว้นะครับ เสือมันลงหา หากใหม่นะครับ ไปเลยครับ ไปเรื่อย ไปเลยครับ นี่ครับ ดูเดี๋ยวก็ลงไว้เองนะครับ ไปเลยครับ ไปเรื่อย ไปใส่นะครับ ใส่ไปครับ อันนี้มัดเลยครับได้อึ๊บ แล้วก็โป๊กไปครับ หาแนวโป๊กไว้ โอเค ซ้ำนี้แหละครับในการใส่เสือเห็ดเฮา ต้นย่างมัน ปีกว่าแล้วครับ ข้างหน้า นะครับ แต่ รุ่นนี้ผมใส่ไปหมดแล้วครับ ใส่ไปสี่2 อาทิตย์จะปลอมกันแล้วครับ แต่ก่อน มัน2 อาทิตย์แล้วครับนี่กะ สั่งปลาครับปลาดุก เลี้ยงปลาดุกไปถ่ายกินพี่น้องบาง100-200 ตัวนะครับบ่ได้เลี้ยงหลาย พอได้กินในครัวเรือนนะครับ นี่กับบรรยากาศแรงๆพอดีนะครับ บาง5 โมงแลง4 โมงแลงนะครับ อากาศ เป็นเอาก็ฝนจะตกอีกแล้วพี่น้องมาแรง น่าจะตกอีกน้อยดอก เราเอาอยู่นะครับ กะ มื้อนี้ก็มาลงเสือเห็ดแล้วนะครับ ลงเสือเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กะ บ่มีหยังหลายแล้วครับ อยาก ตึกอยู่แล้วว่าสิกลับว่าสิเข้าบ้านแล้วครับ เข้าบ้านจักหน่อยนะครับ แล้วนะครับ คัน <laughs> เว้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อพี่น้อง นี่ก็เว้าบ่เก่งปานใดครับ เว้าก็ คืออื้ออะไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อผู้ใดมารับชมผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็เลย ผู้รับชมกด ซับสไครบ์กด ติดตามนำเด้อครับผม ติดตามตัวนั้นนะครับผม ครับสวัสดีครับ